เกิดในช่วงที่เราเริ่มต้นในการสมัครนะคะ ถ้าเราพบปัญหาต่างๆ เราสามารถที่จะแจ้งไปที่ มูมอ Call Center ตามเบอร์โทรศัพท์อีเมล แล้วก็ Line Official หรือ Facebook Messenger ได้นะคะ รวมถึงมันจะยังมีช่องทางการ Submit เรื่องร้องเรียนต่างๆเข้าไปนะคะ อยู่ในหน้า Google Form นะคะ อันนี้คือเดี๋ยวเข้า LINE กลุ่มของแต่ละกลุ่มก็จะสามารถหาข้อมูลตัวที่เป็นการ Submit Form การร้องเรียนเรื่องต่างๆในการผิดพลาดได้เรียบร้อยนะคะ ส่วนบริษัทอยู่ที่ไหนจดทะเบียนถูกต้องไหม เดี๋ยวขออนุญาตส่งเป็นข้อมูลเข้าไปนะคะ เป็น paper ให้เห็นว่าก่อนที่ตั๊กจะเริ่มตัดสินใจเข้ามาทำมูมอเองนะคะ ตั๊กมีการได้สืบเนาะสืบค้นแล้วก็ make sure กับทีมทุกคนแล้วว่าเราจะร่วมธุรกิจกับบริษัทที่เขา มีตัวตนชัดเจนจริงๆนะไม่ได้อุปโลกนะคะ อันแรกค่ะก็คือทะเบียนการค้าของมูมอนะคะ อันที่สองค่ะก็คือการจดสคบนะคะ อันที่3คือการจดการเป็น direct sale หรือขายตรงนะคะ และอันที่4คือการจดเป็น direct marketing หรือการตลาดแบบตรงค่ะ ซึ่งมูมอเองจดทะเบียนในนามธีระเวนเจอร์จำกัดธีระเวนเจอร์คือชื่อบริษัทนะคะ แต่มูมอคือชื่อทางการค้า ดังนั้นค่ะ ถ้าเราดูเอกสารให้ search คำว่าธีระเวนเจอร์นะคะ ซึ่งบริษัทก็อยู่ตรง พระราม3ช่องนนทรีนะคะ ช่องนนทรียานาวา โซนพระราม3เป็นถนนรัชดาภิเษกไม่คุ้นชินตรงนั้นเหมือนกัน ตามที่อยู่ <laughs> ไม่เคยแยกออกระหว่างรัชดาภิเษกกับพระราม2รัชดาภิเษกมันยาวมาก <laughs> แต่อยู่ใกล้ๆสาธุประดิษฐ์ค่ะ ตรงนั้นเป็นช่องนนทรีนะคะ โอเค สักครู่นะคะ โอเค วันนี้สมัครแล้วก็ อัปเกรดตัวเองเรียบร้อยแล้วคุณมดโอ้ยินดีด้วย congratulation นะคะ เรามีรหัสเศรษฐีเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ค่ะ ตอนนี้นะคะ รหัสเศรษฐี โอเค รหัสเศรษฐี เดี๋ยวนะคะ รหัสเศรษฐีเราประกอบไปด้วยตัวอักษร2หลักนะคะ แล้วก็ตัวเลขอีก5หลักด้วยกันนะคะ โอเค เพราะฉะนั้นนะคะก็สำหรับคำถามหวังว่านะคะตั๊กคงจะตอบข้อมูลทุกอย่างให้ท่านที่สงสัยนะคะได้เคลียร์คัดและชัดเจนที่สุดนะคะเพราะว่าการที่เรานะคะมั่นใจในการที่เราจะเริ่มต้นธุรกิจกับใครก็แล้วแต่นะคะล้วนแล้วแต่ต้องสร้างธุรกิจด้วยความมั่นใจนะคะดังนั้นนะคะเคล็ดลับ2ข้อค่ะที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จนะคะก็คือการที่ สองอย่างเทคนิคนะคะอย่างที่1เลยค่ะก็คือการที่เราได้โทรกลับไปหาผู้ที่แนะนำของเราและขอบคุณเขานะคะ gratitude คือสิ่งสำคัญขอบคุณที่เขาได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเราอุ้ย <laughs> ขอบคุณที่เขานึกถึงเราตั้งแต่วันเริ่มต้นและอยากที่ในวันที่เขาสำเร็จเขาจะมีเราบนความสำเร็จร่วมกันนะคะและ2ค่ะถามเขาว่า ฉันขอลิงก์เธอหน่อยและฉันจะสมัครแล้ววันนี้นะคะโอเค และ กฎกติกานะคะสำหรับท่านใหม่ที่เพิ่งจะเข้ามาในห้องไลฟ์นี้เป็นวันแรกขออนุญาตให้ทุกท่านกด leave ออกจากกลุ่มนะคะ leave ออกจากกลุ่มทุกท่านนะคะและผู้นำที่เราได้เชิญเพื่อนของเราให้เข้ามาในจอยกลุ่มนี้นะคะ make sure ค่ะว่าก่อนที่คุณจะ leave ออกจากกลุ่มนะคะหากเพื่อนของคุณกด leave ออกจากกลุ่มไม่เป็นนะคะเราสามารถช่วยเข้าไปลบเพื่อนของเราออกจากกลุ่มนะคะ ให้เรียบร้อยนะคะเพื่อจะได้นะคะกด leave ออกจากกลุ่มเพื่อจะได้ไม่มีการพูดคุยกันในกลุ่มนี้นะคะและขอสงวนสิทธิ์ค่ะห้องนี้ใช้สำหรับในการพูดคุยเฉพาะในช่วงเวลาของการไลฟ์นะคะและช่วงก่อนที่จะไลฟ์เท่านั้นและงดส่งข้อความอื่นๆเข้ามาในขณะที่ห้องยังไม่เปิดไลฟ์ด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะแล้วก็พบกันใหม่นะคะ สำหรับท่านที่สมัครแล้วนะคะเราพบกันใหม่ในวันอังคารวันพรุ่งนี้เวลา 6 โมงเย็นค่ะและมีข้อมูลอัปเดตสำหรับผู้นำเก่าด้วยทุกคนในทุกๆครั้งนะคะขอบคุณค่ะพี่โอ๋งพี่หน่อยนะคะอาจารย์ป้อมแล้วก็พี่สุวรรณนะคะขอบคุณพี่ปุ๊กน้องปลาน้องพาและคุณมดด้วยค่ะแล้วพบกันวันพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ